ลุงยอดเป็นรปภ.วัยเก่าที่เฝ้าลานจอดรถของสถานีตำรวจมาเป็นสิบปีเขาคุ้นเคยกับทุกคันที่มาจอดในลานนี้บางคันจอดมานานบางคัน ก็เพิ่งมาถึงแต่ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ไม่มีอะไรที่ทำให้ลุงยอดรู้สึกผิดปกติจนกระทั่งวันหนึ่งรถตู้คันหนึ่ง ถูกนำมาจอดไว้กลางลานจอดรถ รถตู้คันนี้ดูไม่เหมือนรถทั่วไปมันมีลักษณะเก่า และสภาพไม่ดีเท่าไหร่เหมือนรถที่ถูกใช้มานานบางจุดเริ่มผุกร่อนบางจุดมีรอยขีดข่วนดูเหมือนจะเกิดจากการใช้แรงอย่างหนักมันจอดอยู่ตรงกลางลานเหมือนเป็นจุดที่จะรอการตรวจพิสูจน์หลักฐานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลุงยอดเดินตรวจตราผ่านไปหลายครั้งไม่คิดอะไรเพราะมันก็เป็นแค่รถคันหนึ่งที่ต้องจอดรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ แต่ในคืนแรกที่เขาเดินตรวจรอบลานรถหลังจากเคลียร์งานเสร็จเขารู้สึกว่าอะไรบางอย่างผิดปกติ เขาหยุดยืนอยู่ห่างจากรถตู้คันนั้นหูของเขาตั้งใจฟังแต่ไม่มีเสียงใดๆ ในลานรถ ที่เงียบสงบของคืนวันธรรมดาแต่อยู่ดีๆเขาก็ได้ยินเสียงคล้ายประตูรถตู้ที่เปิดและปิดลงเสียงมันไม่ดังมากแต่มันกลับชัดเจนพอให้ลุงยอดได้ยิน ลุงยอดยืนนิ่งเขาลองหันมองซ้ายขวาแต่ไม่เห็นใครอยู่ใกล้ๆลานจอดรถก็ไม่มีกล้องวงจรปิด เพราะการรักษาความปลอดภัยของที่นี่เป็นแค่การตรวจสอบภายในตำรวจไม่ได้ตั้งใจที่จะติดตั้งกล้องในทุกจุดของลานจอดรถ คงเป็นแค่เสียงจากลมลุงยอดคิดในใจพยายามตัดความสงสัยออกไปเขาเดินเข้าไปใกล้รถตู้เพื่อตรวจสอบว่าประตูมันอาจจะหลวม และเปิดจากลมพัดเขาเปิดประตูเบาๆดูแล้วยิ้มให้กับตัวเองกับความคิดที่ค่อนข้างจะไร้สาระแต่เมื่อเขาหันกลับมาและจะปิดประตูรถตู้เสียงนั้นก็ยังคงดังขึ้นมาอีกครั้ง เสียงมันดังมากขึ้นแต่คราวนี้เหมือนเป็นเสียงการเปิดประตูจากภายในรถตู้คันนั้น เหมือนมีคนกำลังขยับมันออกจากข้างใน ลุงยอดยืนมองและจับจ้องไปที่ประตูรถตู้อีกครั้งเขาพยายามหาคำอธิบายแต่ในใจเขากลับรู้สึกถึงความรู้สึกที่แตกต่างจากทุกครั้งที่เขาเคยเจอเสียงในลานจอดรถ หรือว่ามีใครอยู่ในรถ แต่ลุงยอดก็ไม่มีคำตอบเขาก้าวถอยหลังออกจากรถตู้และพยายามกลั้นความสงสัย ในใจไว้ทว่า ในช่วงเวลานั้นเขากลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นในที่แห่งนี้สิ่งที่เขารู้แน่คือคืนนี้ไม่เหมือนกับคืนไหนๆที่เขาผ่านมา คืนถัดมาลุงยอดกลับมาทำหน้าที่ตามปกติที่ลานจอดรถเขายังคงรู้สึกถึงความแปลกประหลาดจากรถตู้คันนั้นแม้เขาจะพยายามทำใจ ให้เป็นปกติแต่เสียงประตูรถที่เปิดปิดในคืนนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขาคืนนี้อากาศเย็นลงเล็กน้อย และเงียบสงบมากกว่าเมื่อวานลุงยอดเดินไปตามทางเดินของลานจอดรถด้วยความเคยชินเขามองเห็นรถทุกคันที่จอดอยู่ทว่าเมื่อสายตาของเขาหยุดที่รถตู้คันนั้นเขากลับเห็นประตูรถเปิดออกอีกครั้ง ลุงยอดเดินเข้าไปใกล้ๆด้วยความสงสัยสายตาของเขากลับจับจ้องที่ประตูรถอย่างไม่รู้ตัวเขาคิดในใจว่า วันนี้คงไม่ใช่แค่ลมพัดอีกแล้วล่ะ ขณะที่เขากำลังจะเข้าไปปิดประตูลุงยอดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆราวกับมีคนเดินวนอยู่รอบๆรถตู้เสียงนั้นแผ่วเบาจนเกือบจะไม่ทันได้ยินแต่เขากลับรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่พุ่งเข้ามาในร่างกายเมื่อเขาหยุดยืนฟังอย่างตั้งใจเสียงฝีเท้ากลับชัดเจนขึ้นและดังรอบๆตัวเขา ใครนะลุงยอดถามเบาๆเขาหันมองไปรอบๆลานจอดรถแต่ก็ยังไม่เห็นใครนอกจากเงาสลัวของแสงไฟจากเสาไฟที่ทอดยาวไปยังมุมต่างๆของลานเขาก้าวไปอีกก้าวแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงกระซิบจากในรถตู้ ช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบจะไม่เชื่อแต่ลุงยอดได้ยินมันชัดเจนจนใจเริ่มกระตุกเขาก้มมองไปที่ประตูรถและพบว่าประตูนั้นเปิดอยู่เขาคิดในใจว่ามีใครอยู่ในนั้นหรือเปล่า เขาหันไปมองอีกครั้งเพื่อหาคำตอบแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับเงียบลงเหมือนทุกอย่างเป็นแค่ความฝันเขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น อารมณ์ขัดแย้งในหัวเริ่มทวีความรุนแรงความสงสัย และความกลัวเริ่มปะปนกันแต่ลุงยอดก็ยังยืนอยู่ที่นั่นมองไปที่รถตู้คันนั้น อีกครั้งช่วยด้วยเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งเสียงกระซิบเหมือนมาจากในรถลุงยอดรู้สึกเหมือนมีคนในรถกำลังขอความช่วยเหลือจากเขาแต่มันก็ยังคงแผ่วเบาจนเขาไม่แน่ใจว่าเป็นแค่เสียงลมหรือเป็นสิ่งที่มาจากภายในรถ เขาตัดสินใจไม่เข้าไปใกล้รถตู้ในตอนนั้น เพราะในใจเขากลับรู้สึกถึงสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้เขาถอยห่างออกมาอีกหลายก้าวพยายามทำใจให้สงบ และไม่ให้ความกลัวครอบงำเขาแต่สิ่งที่เขาได้ยินมันทำให้เขารู้สึกว่าอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติได้เกิดขึ้นในลานจอดรถนี้แล้ว เขาเดินออกจากลานจอดรถในคืนนั้น โดยไม่ได้หาคำตอบให้กับเสียงที่เขาได้ยินทว่าความสงสัยยังคงตามหลอกหลอนเขาตลอดคืนและทุกครั้งที่เขานึกถึงเสียงนั้นความรู้สึกบางอย่างในใจเขาก็ยิ่งชัดเจนขึ้นว่าการร้องขอความช่วยเหลือจากในรถตู้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เมื่อคืนก่อนลุงยอดตัดสินใจเดินออกจากลานจอดรถหลังจากได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากในรถตู้แต่การเดินออกไปในคืนนั้น ไม่สามารถทำให้ความรู้สึกผิดปกติในใจของเขาหายไปเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจับจ้องเขาอยู่หรือบางทีเขาอาจจะเพียงแค่จินตนาการไปเองแต่ความรู้สึกนั้นมันไม่หายไปจากเขา วันรุ่งขึ้นเขายังคงทำงานตามปกติแต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความคิดถึงรถตู้คันนั้นได้ทุกครั้งที่เขาผ่านลานจอดรถเขาจะมองไปที่มันเหมือนมีสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ในนั้นแม้เขาจะพยายามทำใจให้สงบแต่ในใจกลับรู้สึกถึงความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เขามองไปที่รถตู้ คืนต่อมาลุงยอดกลับมาทำงานในตอนกลางคืนเขาเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของอะไรบางอย่างในลานจอดรถบรรยากาศรอบๆลานเงียบสงเหมือนเดิมแต่เขากลับไม่สามารถปล่อยวางความคิดเกี่ยวกับรถตู้ได้เขาเดินไปที่มันอีกครั้งด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้เขายืนมองไปที่รถตู้คันนั้นที่ยังคงจอดอยู่อย่างไร้การเคลื่อนไหว ในขณะนั้นเขาได้ยินเสียงประตูรถเปิดอีกครั้งเสียงนั้นดังชัดเจน จนทำให้ลุงยอดขนลุกขึ้นมา ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกเหมือนกับเมื่อคืนแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เสียงฝีเท้าเดินวนรอบรถแต่เหมือนมีคนเดินไปมาข้างในรถและมีเสียงหายใจหนักๆใครนะลุงยอดถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเขาพยายามมองเข้าไปในรถแต่ในความมืดที่อยู่ภายในรถตู้เขาไม่สามารถเห็นอะไรได้เลยยิ่งเขามองไปที่ประตูรถตู้ก็ยิ่งรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ค่อยๆกระจายไปทั่วตัวเขา แต่แล้วความเงียบก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลันเสียงฝีเท้า หายไปเสียงหายใจหนักๆหยุดลงและลุงยอดยืนอยู่ที่นั่นคนเดียวในความเงียบสงบเขารู้สึกถึงความกดดันที่เริ่มทวีขึ้นในใจเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่กำลังมองเขาอยู่แม้ จะไม่มีใครอยู่ในลานจอดรถ ลุงยอดเริ่มเดินถอยหลังออกมาทว่าเมื่อเขาหันหลังจะกลับไปเขากลับเห็นเงาคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆรถตู้คนคนนั้นยืนหันหลังให้และยังคงนิ่งอยู่ท่าทางเหมือนกำลังยืนรออะไรบางอย่าง ใครนะลุงยอดถามออกไปเสียงแผ่วเบาแต่เงาคนนั้นกลับไม่ตอบเขาเริ่มรู้สึกกลัวมากขึ้นจนไม่อยากเข้าใกล้รถตู้คันนั้นอีกแต่ขาเขากลับไม่ขยับไปไหนร่างนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิมลุงยอดรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างมาก และเมื่อเขากลับมองไปที่รถตู้เสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงดังขึ้นอีกครั้งจากภายในรถตู้ครั้งนี้มันชัดเจนและดังขึ้นมากกว่าเดิม ลุงยอดไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจวิ่งออกจากลานจอดรถทันทีไม่มีการหันกลับไปมองเขาวิ่งอย่างรวดเร็วจนกระทั่งถึงห้องพักในสถานีตำรวจที่เขาพักอยู่ร่างกายของเขาสั่นเทาด้วยความกลัวและไม่มั่นใจในสิ่งที่เขาได้ยินและเห็นในคืนนั้น ถึงแม้จะหนีออกมาได้แต่ภาพเงาคนนั้นและเสียงที่เขาได้ยินยังคงติดอยู่ในความคิดของเขาเขารู้สึกเหมือนสิ่งบางอย่างยังคงตามเขามาและไม่ยอมปล่อยเขาไป หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความกลัวลุงยอดไม่สามารถหลับตาหลับได้นานเขาตื่นขึ้นกลางดึกหลายครั้งรู้สึก ถึงการจับจ้องจากที่ไหนสักแห่งและเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ไม่ยอมหายไปจากความทรงจำทุกก่อสิ่งที่เกิดขึ้นในลานจอดรถยังคงตามหลอกหลอนเขาแม้เขาจะพยายามคิดว่าเป็นแค่จินตนาการหรือความเครียดที่สะสมมานานแต่ลึกๆในใจเขากลับรู้สึกว่าไม่ใช่ วันรุ่งขึ้นลุงยอดตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเดินไปที่สถานีตำรวจ และตรงไปยังห้องที่เก็บบันทึกคดีในอดีตเขาพบกับตำรวจคนหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบหลักฐานและสืบสวนเรื่องต่างๆก่อน จะถามถึงประวัติของรถตู้คันนั้น คุณรู้ไหมว่าเป็นคดีอะไร ลุงยอดถามเสียงเบา ตำรวจหนุ่มพยักหน้าและเปิดแฟ้มเอกสารที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมเขาเล่าว่า รถตู้คันนี้ถูกยึดจากการขนส่งของผิดกฎหมายเมื่อหลายปีก่อนเจ้าของรถและคนขับถูกจับกุมขณะพยายามหลบหนีและในระหว่างที่เกิดการจับกุมมีเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาบางๆแต่อย่างที่คุณเห็นรถคันนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเพิ่มเติม หลังจากนั้นก็ถูกเก็บไว้ในลานจอดรถเพื่อรอพิสูจน์หลักฐาน ลุงยอดรู้สึกสะเทือนใจกับคำบอกเล่านั้นเขาหมุนตัวกลับมามองรถตู้คันนั้นในใจเขาไม่คิดว่ารถคันนี้จะมีความเชื่อมโยงกับอะไรบางอย่างที่เป็นมากกว่าคดีอาชญากรรมธรรมดา ในตอนเย็นลุงยอดกลับไปที่ลานจอดรถอีกครั้งเขาพยายามเก็บความกลัวที่มีในใจแต่เมื่อเขามองไปที่รถตู้เขากลับเห็นบางสิ่ง ที่ทำให้เขารู้สึกผิดปกติอีกครั้งประตูรถตู้เปิดอ้าออกแม้ว่า จะไม่มีใครเข้าไปในนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งเสียงเดินวนรอบๆรถเสียงเหมือนคนกำลังขอความช่วยเหลือแต่คราวนี้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นจนทำให้ลุงยอดรู้สึกเย็นจนถึงกระดูก เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างตัดสินใจแน่นอนว่าตอนนี้ความกลัวยังคงมีอยู่แต่ความสงสัย ก็ยิ่งใหญ่กว่าลุงยอดค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ประตูรถตู้อย่างช้าๆเขาไม่ได้ยินเสียงอีกแล้วแต่เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งรอเขาอยู่ภายใน ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงที่คุ้นเคยจากในรถตู้ช่วยด้วยครั้งนี้เสียงนั้นฟังดูอ่อนแรงและเจ็บปวดมากขึ้นเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่การร้องขอความช่วยเหลือแต่เป็นการร้องขอความเข้าใจจากใครบางคน ลุงยอดตัดสินใจเปิดประตูรถตู้และมองเข้าไปในนั้นเขาเห็นความว่างเปล่าภายในรถไม่มีใครอยู่แต่สายตาของเขากลับสะดุดไปที่บางสิ่งใต้เบาะหลังเขายื่นมือไปหยิบมันขึ้นมาและพบว่ามันคือแผ่นเหล็กที่เก่าและผุกร่อนเขาหมุนแผ่นเหล็กนั้นไปมาแล้วเขาก็เห็นสัญลักษณ์บางอย่างที่คล้ายกับยันในแผ่นเหล็กนั้น เมื่อเห็นสิ่งนั้นลุงยอดรู้สึกขนลุกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนมันเหมือนกับการค้นพบบางสิ่งที่ไม่ควรจะพบ ในขณะนั้นเองลุงยอดได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นชัดเจนมาก และมันเริ่มเดินเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากความมืดใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนลุงยอดแทบจะยืนไม่อยู่ ใครใครกันเขาถามด้วยเสียงสั่นเครือแต่ก่อนที่เขาจะได้ตอบคำถามนั้นเสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้งช่วยด้วย และร่างที่ยืนอยู่ในความมืดนั้นก็ยิ้มออกมาทั้งๆที่ไม่พูดอะไรลุงยอดรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่คือการพบเจอกับวิญญาณที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ ลุงยอดยืนนิ่งอยู่ข้างๆรถตู้คันนั้น ร่างที่เขาเห็นในความมืดนั้นยังคงยืนอยู่ไม่ไกลใบหน้าของมันไม่ชัดเจนแต่เขารู้สึกถึงความโศกเศร้าและความเจ็บปวด ในตัวมันที่เข้ามาแทนที่ความกลัว เสียงขอความช่วยเหลือดังขึ้นอีกครั้ง ช่วยด้วย ช่วยด้วยเสียงนั้นดังขึ้นจากทุกทิศทางรอบตัวเขาดูเหมือนจะมีผู้คนล้อมรอบแต่เมื่อเขาหันไปมองก็ไม่เห็นใครเลยร่างที่ยืนอยู่ใกล้ๆเขามีท่าทางเหมือนขอความช่วยเหลือแต่มันก็ยังคงยิ้มออกมาอย่างน่ากลัว ลุงยอดพยายามสะบัดศีรษะเพื่อหนีจากภาพนั้นแต่มันเหมือนติดอยู่ในความคิดของเขาเขาเริ่มรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในลานจอดรถไม่ใช่แค่ความบังเอิญมันมีบางสิ่งที่เขาต้องหาคำตอบ ในขณะที่เขากำลังมองไปที่แผ่นเหล็กที่เขาพบจากในรถตู้เขาเริ่มสงสัยว่าแผ่นเหล็กนั้น อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอาจจะเป็นกุญแจที่ทำให้เขาได้รู้ความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับรถคันนี้ในอดีต ลุงยอดตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากตำรวจอีกครั้งเขาไปหาตำรวจหนุ่มที่บอกเขาเกี่ยวกับประวัติของรถตู้เมื่อหลายวันก่อนเขานำแผ่นเหล็กที่เขาพบมาให้ตำรวจดู คุณลองดูนี่สิครับลุงยอดพูดเสียงแผ่วเบาขณะที่เขายื่นแผ่นเหล็กให้ตำรวจหนุ่มดู ตำรวจหนุ่มยอมรับแผ่นเหล็กและหันมองไปที่ลุงยอด ผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนครับแต่ดูเหมือน จะมีความหมายอะไรบางอย่าง เขาเอาแผ่นเหล็กไปส่องดูในแสงไฟก่อนจะพูดว่าสัญลักษณ์นี้มันคือเครื่องหมายที่ใช้ในการขนส่งของผิดกฎหมายประเภทหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมที่เคยมีชื่อเสียงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ลุงยอดเริ่มเข้าใจว่าเรื่องราวนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เขาได้ยินและเห็นในลานจอดรถ ตำรวจหนุ่มเล่าต่อไปว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่จริงแล้ว รถตู้คันนี้เคยเป็นของขบวนการขนของผิดกฎหมายที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นผู้คนที่เกี่ยวข้องกับมันมักจะหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อพวกเขาถูกจับกุมบางคนก็ไม่ได้ตายจากการจับกุมแต่จากการถูกทรมานเพื่อปิดบังความลับบางอย่าง ลุงยอดฟังแล้วรู้สึกตัวเย็นเฉียบเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมรถตู้คันนี้ถึงดูเหมือนจะมีบางสิ่งที่ไม่ปกติ ผู้ที่เสียชีวิตในการจับกุมครั้งนั้นมีคนหนึ่งที่เคยขอความช่วยเหลือจากตำรวจเขาได้ทิ้งบางสิ่งที่สำคัญไว้ในรถคันนี้แต่ทุกคนก็ไม่เคยเข้าใจมัน ตำรวจหนุ่มกล่าว ลุงยอดคิดถึงสิ่งที่เขาได้ยินจากในรถตู้ในคืนก่อนหน้าและเชื่อว่าเสียงนั้น ไม่ใช่แค่การร้องขอความช่วยเหลือธรรมดาแต่เป็นการขอให้ใครบางคนช่วยไขความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในรถตู้คันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขนของผิดกฎหมายครับมันเกี่ยวข้องกับวิญญาณของผู้คนที่ถูกฆ่าและทิ้งไว้ ในคดีนี้ ตำรวจหนุ่มบอกเขารู้สึกถึงความจริงที่ลุงยอดต้องการทราบ ลุงยอดตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่หนีจากความจริงอีกต่อไปเขาต้องหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในลานจอดรถนี้และทำให้ผู้ที่จากไปได้หลุดพ้นจากการทนทุกข์ที่ยังคงติดค้างอยู่ คืนถัดมาลุงยอดกลับไปที่รถตู้คันนั้นอีกครั้งด้วยความมุ่งมั่นที่จะสืบหาความจริงถึงแม้เสียงขอความช่วยเหลือจะกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขากลับไม่กลัวอีกแล้วเขาเข้าไปในรถและพบว่ามีอะไรบางอย่างที่เขายังไม่เคยสังเกต แผ่นเหล็กถูกเก็บไว้อย่างลับๆ เมื่อเขาเอามันออกมาและทำการส่องดูใต้แผ่นเหล็กนั้นเขาพบเบาะแสสุดท้ายที่ทำให้เขาคลายสงสัย ในที่สุดความลับของรถตู้คันนี้ก็ถูกเปิดเผย และลุงยอดก็สามารถบอกลาเสียงขอความช่วยเหลือที่ติดตามเขามานานได้ ทุกอย่างที่เขาเจอทำให้เขาเข้าใจว่าไม่ได้ทุกความกลัวที่เขาเจอเป็นแค่ความคิดแต่บางครั้งมันคือการขอความช่วยเหลือจากวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในโลกนี้และในที่สุดลุงยอดก็ช่วยให้พวกเขาได้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่ยาวนาน